สวัสดีครับขอต้อนรับช่อง สตร๊องเกอร์ นะครับผมเรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับคลิปในวันนี้นะก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับการเปิดอกเปิดใจ พูดกันแบบตรงๆแบบลูกผู้ชายเลยนะผมนะเราจะไม่มีกั๊กไม่มีอะไรทั้งนั้นพูดแบบตรงๆและอาจจะมีคำหยาบนะผมเพื่อนท่านไหนที่ไม่ชอบคำหยาบมึงกูอะไรประมาณนี้ก็ข้ามไปเลย <laughs> ครับแต่ผมก็พยายามจะพูดให้เพราะที่สุดเท่าที่จำได้เนาะ โอเคประเด็นก็คือว่า นะครับมีหลังจากที่ผมทำคลิปเกี่ยวกับวิเคราะห์ปีสิบห้าและปีสิบเจ็ดไปนะซึ่งเป็นแนวทางในการวิเคราะห์ของเพื่อนๆนะให้เพื่อนๆได้วิเคราะห์กันดูว่าว่าจะเชื่อใครอะไรประมาณนี้เนาะ ก็จะมีติ่งครับไม่ใช่ติ่งนี่เป็นเซียนห้างตัวจริงเลยนะผมนะเซียนห้างตัวจริงเลย นะ เป็นพระที่เขาขึ้นห้างจริงเขามาคอมเมนต์มาโจมตีมาโชว์เหนือ โชว์ความรู้อะไรต่างๆนานาครับผมนะ ทั้งบอกอะไรทั้งต่าว่าดูถูกด้อยค่าผมสารพัดนะครับผม ซึ่งผมก็บอกแล้วว่าผมเก็บสแคปไม่หมดทุกอย่างแล้วผมนะที่ท่านได้ดูถูกได้ผมได้ดูถูกผมมาได้ด่าได้ว่าอะไรพวกนี้ผมสแคปไม่หมด แต่มีบางอย่างที่ผมสแคปไว้ไม่ทันนะก็อย่างเช่นข้อมูลที่ท่าน ที่ เสี้ยนเนี่ยบอกมาว่านะเกี่ยวกับข้อมูลหลักแสนหลักล้านเขาเนี่ย เขามั่นใจนักหนาเนี่ย เอามานะในผมสแคปไว้ไม่ทันเขาลบไปเนาะแต่ผมจะมาเล่าให้เพื่อนได้ฟังกันนะครับ แต่นะผมก่อนอื่นนะผมจะบอกเลยว่า ผมต้องขอบคุณนี่นะที่ นะช่วยทำให้ผมจุดประกายอีกครั้งหนึ่งนะ <laughs> นะผมก็เลยไปหาข้อมูลมาเพิ่มเติมนะผมหาข้อมูลมาหนักมากในช่วง หาข้อมูลจนตีหนึ่งตีสองเกี่ยวกับหลักฐานเกี่ยวกับอะไรทุกอย่างนะที่เกี่ยวกับ พระขุนแผนปีสิบห้าที่ว่าพวกเนี่ยชอบว่าเก๊เก๊เก๊กันเนี่ย นะจะไม่มีไม่มีอะไรกันเนี่ย นะ ผมจะบอกเลยว่าอย่างแรกที่ผมจะบอกเพื่อนเลยก็เนี่ยหลักฐานเนี่ยหนึ่งในล้านนะผมนะบ้านลุงสมศักดิ์เนี่ยที่พระที่ผมที่ใช้งานที่ผมบูชาอาราธนาขึ้นคอทุกวันเนี่ยมาได้จากบ้านลุงสมศักดิ์เนี่ยท่านเห็นไหมหลักฐานเนี่ย พวกท่านไปฟังพวกนั่นแหละพวกกลุ่มอื่นกลุ่มอื่นๆหรือกลุ่มสิบเจ็ดหรือสายห้างอะไรท่านเคยเห็นหลักฐานแบบนี้หรือเปล่า ผมถามหน่อยท่านเคยเห็นไหม ท่านใช้ท่านเจอประสบการณ์แบบนี้หรือเปล่า ใช่ไหมครับ เนี่ยพวกเขามาพูดเนี่ยพระของเขาแท้อย่างงู้นอย่างนี้คนใช้มีประสบการณ์ เขามีหลักฐานให้ท่านดูแบบนี้หรือเปล่า ถูกไหม เขามีหลักฐานให้ท่านดูแบบนี้หรือเปล่าเขามามาหาหลักฐานแบบผมแบบนี้หรือเปล่ามาหาหลักฐานให้เพื่อที่ให้เพื่อนๆได้วิเคราะห์ได้แยกแยะกัน ผมไม่เคยไปบังคับพวกท่านเลยนะว่าต้องเชื่อผมนะ ต้องเชื่อแล้วผมก็ไม่เคยไปโจมตีช่องใครนะไม่เคยไปว่าพระพระใครเก้เลย เพราะผมคิดว่าผมอะ หลายท่านมีวุฒิภาวะคิดได้ว่าวิเคราะห์มันเป็นว่า เออจะเชื่อใครหรืออะไรก็แล้วแต่นะมันเป็น มันการตัดสินของใครของมันไงเราไปบังคับก็ไม่ได้ นะครับผมเองก็ไม่บังคับผมก็ไม่ไปโจมตีใครนะแต่จะมีคนมาโจมตีนะซึ่งผมบอกเลยว่าแรงมาผมก็แรงไปนะผมนะผมเป็นคนแบบเนี้ย คือด่ามาก็ด่ากลับอะไรประมาณนี้เนาะแรงมาก็แรงดีมาผมก็ดีด้วย นะ ทีนี้ประเด็นก็คือว่ามีคอมเมนต์ต่างๆนะที่บอกไว้เนาะก็เดี๋ยวผมจะมาให้เพื่อนได้ชมกันนะว่าสันดาน ไอ้ <laughs> พวกนี้มันเป็นยังไง นะที่ด่ากันเนี่ย แต่ให้ผมเดานะ เออน่าจะเป็นคอมเมนต์เกี่ยวกับ น่าจะเป็นคอมเมนต์ของพวกสายสิบเจ็ดสายห้างอะไรประมาณนี้นะ แต่พวกสายสิบห้ากลุ่มอื่นอ่ะอาจจะมีมีน้อยอาจจะมีน้อยนะ แต่ว่านี่เราไว้พูดทีหลังนะสิบห้ากลุ่มอื่นไม่พูดทีหลัง เราขอพูดนี่ก่อนนะสิบเจ็ดก่อนแยกแยกไป โอเคแล้วผมนะก็ หลักฐานอีกอย่างที่ผมจะบอกเลยก็คือเนี่ย นี่นะ หลักฐานที่การันตีได้เลยว่าพระของหลวงปู่ทิมน่ะท่านสร้างจริงๆมีจริงๆไอ้พระที่พวกท่านบอกว่า หลังแปลกๆเลอะเทอะเละเทะอะไรเนี่ยมันมีอยู่ในนี้ เนี่ยเห็นไหมในหนังสือของหลวงพ่อสาครวัดหนองกลับเนี่ย ผมมันแปลกใจเลยนะผมเคยเมื่อก่อนเนี่ย ผมเคยคิดจะ ประกาศลงขายตอนที่ผมเล่นหลวงพ่อสาครนะเคยลงขาย แต่หนังสือเล่มนี้ทำไมขายไม่ออก เพิ่งช่วงนั้นอ่ะผมก็เริ่มศึกษาหลวงปู่ทิมแล้วนะเริ่มอยากจะนะอยากจะรู้ทีเริ่มศึกษาแล้ว คนอื่นทำไมเขาขายได้ทั้งที่ผมขายถูกกว่าก็เยอะนะเนี่ยหนังสือผมก็สภาพดีใหม่ๆดีๆก็เลยนะ ไม่ขายไม่ออกผมไม่เข้าใจ นะคนอื่นเขาขายกันสามพันออกผมขายสองพันห้าขายพันแปดไม่ออก <laughs> จนมาถึงวันนี้ผมรู้เลยมาเปิดดูอีกทีเอ้า หลักฐานสำคัญมันในนี้มีนี่หว่า หลักฐานสำคัญเนี่ยอยู่ในเนี้ยเนี่ยที่เป็นลูกศิษย์ของลูกศิษย์เอกของหลวงปู่ทิมเนี่ย ของท่านยังมีเลย นะของท่านยังสร้างเลย ถูกไหมลูกศิษย์ก็ต้องเดินตามอาจารย์ถูกไหมครับต้องเดินตามอาจารย์อยู่แล้วตามเท้ารอยรอยเท้าอาจารย์ตามหน้าแรกที่ท่านบอกไหมเนี่ย ลูก กราบเท้าอาจารย์อะไรเนี่ยประมาณนี้เออ เห็นไหมครับหลักฐานอยู่ในนี้มีเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูเพราะฉะนั้นเพื่อนท่านไหนที่ยังไม่ได้กด subscribe อะไรผมหรือว่า ติดตามผมอยู่แล้ว ผมบอกเลยว่าติดตามได้เลยครับผมเดี๋ยวคลิปหน้านะข้อมูลทุกอย่างที่ผมไปหามาแล้วเกี่ยวกับ ที่ผมบอกเนี่ยในเนี้ยว่ามี การันตีได้เลยว่าแน่นอน เดี๋ยวผมจะมาทำให้เพื่อนๆได้ชมกันในตอนที่ห้านะผม นะเขาอยาก นะสายเสี้ยนห้าเจ็ดเขาอยากนั่นผมก็จะจัดให้ครับ ที่จริงผมว่าจะหยุดแล้วนะ แต่พวกนี้มันมาเขามาว่าผมก่อนนานแล้วนะหลายหลายคลิปละชอบมาเป็นกาฝากนะทำตัวเป็นปรสิตนะเป็นปรสิตกาฝากมาแปะไว้ทุกคลิปเลยเก๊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 นะแต่จริงๆแล้วไม่กล้าลงอวตารอะอวตารใหม่มาอะไรก็ไม่รู้มาไม่กล้าลงไม่กล้าอะไรกลัวกลัวจะโดนฟ้องหรือเปล่า <laughs> นะแต่ผมก็สแคปมานะแต่ในคลิปนี้ก็คือจะมาให้เพื่อนได้อ่านกันนะที่ผมสแคปแอบสแคปมาเนี่ยนะเอามาให้เพื่อนได้ชมได้เห็นสันดานพวกนี้กันนะเนาะ โอเคมา มาเข้าเรื่องอะไรมาไอเสี้ยนตัวนี้กันนะที่มาโจมตีผมนะแล้วก็ด่าผมสารพัดตะเพแล้วก็ เอ่อ ว่าผมด้อยค่าผมด้อยค่ากลุ่มคนเล่นพระปีสิบห้าอะไรสารพัดนะ ผมไม่บอกเลยว่ามันมันน่าจะลงทุนเยอะน่าจะเป็นหมูสนามหน้าใหม่ของเซียนห้างเขาแหละ นะ น่าจะเป็นหมูสนามนะไม่รู้เรื่องอะไรแล้วก็ลงทุนไปเยอะ ถอนถอยเขาเรียกถอยหลังไม่ได้แล้วหลังชนฝาแล้วนะลงทุนไปหลายแสนก็ต้องเอาคืนอะไรประมาณนี้นะนะ อย่างเงี้ยดูไม่ยากเลยเข้ามาหวังผลประโยชน์เพื่อที่จะให้ขายได้กำไรเท่านั้นเองนะครับ ดูไม่ยากหรอกคนพวกนี้ อ่าอย่างแรกที่ก็คือธรรมดาก็เถียงทะเลาะกันนะเหมือนคนทั่วไปนะว่าพระแท้พระเก๊ใช่ไหมด้อยค่าด้อยอะไรแต่เนี่ยเขาประเด็นคือว่า เขาบอกว่าพระดูถูกว่าพระเขาอะอะเอ่อราคาหลัก หลักแสนหลักล้านนะขายนี่ซื้อรถได้คันนึงนะพระเราพระลุงพระอะไรเงี้ยที่เขาดูถูกมาเนี่ย ราคาหลักร้อยพระจากท่าพระจันทร์นะบอกพระเก๊ท่าพระจันทร์มาหลอกขายชาวบ้านชาวเมืองเขา อ่ะเพื่อนดูนี่ เนี่ยนี่คือเป็นภาพจากที่ผมไปพยายามหาในเน็ตมาเป็นภาพจากแถวท่าพระจันทร์เป็นพระของชุดปีสิบห้า พระเลียนแบบปีสิบห้าที่ท่าพระจันทร์ เห็นไหมครับความแตกต่างมันต่างกันฟ้ากับเหวนะ มันไม่ได้เหมือนกันเลยนะผมนะ มันก็ยังจะเอามุกคลาสสิกเนี่ยมานั่นอีก ผมเชื่อว่าเพื่อนหลายท่านรู้กันอยู่แล้วนะคือมีของแท้มันต้องมีของเก๊ไง ไอ้ที่ไม่มีสิบแปด นะพระเก๊ปีเจ็ดสิบแปดมันไม่มีเลยล่ะ ใช่ไหมครับ ทำไมไม่มีออกมาเลยล่ะกระพระมันเก๊อยู่แล้วไง ใช่ไหม ถึงไม่มีไงมีแต่ของปีสิบห้านะ เนี่ยเขาว่าเขาโจมตีว่าเนี่ยพระ ท่าพระจันทร์นะ แต่จุดพีคที่สุดก็คือนี่เห็นไหมเขาบอกว่าเขาอะด่าว่าเนี่ย ไปเอาพระมาขายไปเอาพระท่าพระจันทร์มาหลอกขาย เขายอมรับว่าเขาอะผ่านจุดนั้นมาแล้วเขาเข้าใจดีเพราะว่าเขาผ่านจุดนั้นมาแล้วนี่เห็นไหมดู เห็นไหม พูดเองตายเองนะ แสดงว่าเสี้ยนตัวนี้นะผมนะคือเอาพระไปเอาพระท่าพระจันทร์มาหลอกขายครับผม นะเคยหลอกขายหรือเปล่าหรือยังขายอยู่ เห็นไหมไปเอาพระจากท่าพระจันทร์มานะมาหลอกขายชาวบ้านชาวเมืองเขาเนี่ยยอมรับเองเนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกพูดพูดเองแล้วขัดขาตัวเอง นะแต่รู้สึกคอมเมนต์เนี่ยเขาจะลบไปแล้วนะเขาแอบลบตอนไหนไม่รู้ผมก็ไม่ทราบ อันนี้ก็เห็นไหมมันเป็นหลักฐานที่เขาเออยอมรับเอง นะครับ แล้วก็จะมีหลักฐานที่บอกว่า อะไรนะข้อมูลสำคัญราคาหลายแสนราคาล้านราคาเกือบล้านที่เขาได้มานะเขาจะมาทำให้ดูมาบอกให้ดูอะไรอย่างนี้เขาบอกถ้าผมได้อ่านอ่ะเขาจะเปลี่ยนใจทันที ผมก็บอกเลยว่า ผมอ่านแล้ว บาทเดียวผมก็ไม่ซื้อ บาทเดียวผมก็ไม่ซื้อ มันไม่มีค่าอะไรเลย นะครับมันเป็นข้อมูลที่มันไม่มีค่าอะไรเลย คือมันเป็นคำบอกเล่าอ่ะเอาไปเอาคนที่อ่าเป็นที่เป็นศิษย์สายดีของหลวงปู่ทิมที่เพิ่งเสียชีวิตไปอ่ะ เอามาอ้างว่าเป็นญาติเป็นหลานเป็นเหลนอะไรเงี้ยรับจ้างชื่ออย่างงู้นอย่างเงี้ย เอามาอ้างครับผมซึ่ง คือมันไม่มีหลักอะไรที่มันจะยืนยันได้ว่าเป็นความจริง คือเด็กสามขวบก็พูดได้ครับผมนะ เด็กสามขวบก็อ้างได้ว่าเป็นญาติเป็นผมเนี่ยผมก็อ้างได้นะถ้าผมจะอ้างเงี้ย คือ จะมาอาศัยบารมีของเซียนอะไรมันผมว่า นะผมบอกเลยว่าคนเขาไม่ได้กินหญ้ากันนะผม คนเขาวิเคราะห์กันได้นะผมนะ ไอเซียนพวกเนี้ยที่ผมไม่ค่อยชอบเพราะเนี่ยมันชอบคิดหรือว่าคนอื่นเขาโง่ต้องเชื่อมันอย่างเดียวต้องฟังมันอย่างเดียวคนอื่นเขาโง่ไปฟังอื่นแล้ว โง่นะไอเซียนพวกเนี้ยมันชอบคิดอย่างนี้ เนี่ยผมไม่ค่อยชอบมันพวกมันตรงนี้แหละ คือผมคิดว่าคนทุกคนเนี่ยเขามีความคิดแต่ละคนก็มีจุดยืนจุดอะไรของเขาเขามีความคิดของเขาเขาวิเคราะห์กันเป็น เขาไม่ได้กินหญ้าเหมือนพวกนี้ นะครับเนี่ยคือเขามาบอกเนี่ยผมอ่านแล้วมันไม่มีค่าอะไรเลย ผมก็เลยตอบว่ามันไม่มีค่าอะไรแล้วมันวิเคราะห์แล้วมันใครก็พูดได้ มันไม่มีหลักฐานอะไรอ้างอิงเนาะมันไม่มีของเรื่องมันค่ายเขาอ่ะเขามีหลักฐานอ้างอิงทุกอย่างทุกอย่างชัดเจน เขามีหลักฐานการพูดการอะไรทุกอย่างเขามี แล้วมันมีหลักฐานที่สำคัญยิ่งกว่านั้นอีกแต่ผมพูดไม่ได้จุดเริ่มต้นของการต่อสู้กันมาเนี่ย ผมรู้นะไหมผมไม่รู้ผมรู้แต่ทุกคนเขาไม่ค่อยพูดกันเพราะว่าบางทีมันมันอาจจะไปล่วงล้ำคนตายอะไรประมาณนี้เขาเลยไม่พูดกันผมก็ให้เกียรติผมก็ไม่พูดกันหลักฐานนี้แต่หลักฐานนี้แหละมันเป็นหลักฐานสำคัญนะ ที่ทำให้มันมีจุดมาเนี่ยเริ่มสิบห้าเริ่ม มันเริ่มเป็นเรื่องจริงละใช่ไหมแล้วก็ต่อสู้มาเรื่อยๆจนตอนนี้เป็นแท้สากลแล้ว นะ ไอ้ที่พวกนี้ที่มาคอมเมนต์กันแบบเนี้ยที่มาด่ามาอะไรเนี่ยมันเป็นแสดงอาการเหมือนกับพวก แพ้แล้วพานแล้ว เอาละลงทุนไปเยอะถอยหลังไม่ได้ <laughs> นะกินปูร้อนท้องนะ ลงทุนไปเยอะแล้วถอยหลังไม่ได้แล้วนะถอยหลังก็เจ๊งอะไรประมาณนี้นะ ครับผมเนี่ยผมก็เลยบอกว่ามันข้อมูลเงี้ยมันใช้ไม่ได้หรอกมัน มันไม่มีทางอะไรเชื่อได้สักนิดเลยนะ สุดท้ายเขาก็มาลบข้อมูลทิ้งไปแล้วคอมเมนต์ที่ด่าๆกันต่อลงมา <laughs> ก็หายหมดเลยนะคอมเมนต์ที่ด่ากันมาผมก็ยังถามว่าเอ้า ถ้ามั่นใจข้อมูลว่าดีจริงว่านั่นจริงจะลบทำไม นั่นให้คนอื่นเขาได้อ่านกันอะไรประมาณนี้ไหมเขาได้รู้ว่าสันดานโกหกกัน จะยังจะโกหกกันอีก นะยังจะหลอกลวงชาวบ้านชาวช่องเขาอีก นะแล้วก็ที่มาด่ามาว่าผมเนี่ยว่าหลอกลวงเขาพวกนี้หยุดทำคลิปได้แล้วอะไรเงี้ยเขาอ้างว่าเซียน เซียนระดับรวยๆเงี้ยเซียนรวยเขาเขาบอกนะไม่มาทำคลิปหลอกกันหรอกอ้าวท่านดูเลยอ่ะ นะผมเห็นเซียนห้างทุกคนก็ทำคลิปกันทุกคน นะครับก็ทำกันทุกคนไม่มีใครไม่ทำสักคน นะครับเขาทำกันทุกคนอ่ะ ผมยังสงสัยไอ้เซียนตัวนี้มันไปอยู่ตรงไหนวะ <laughs> ไม่อยู่หลังเขาแล้ววะบ้านมันไม่มีอินเทอร์เน็ตหรือไงวะ นะงงเลย แล้วมันก็อ้างว่าหนังสือก็มีให้อ่าน โอ้ยผมบอกว่าโอ้ยโอ้ยโอ้ย หนังสืออ่ะคือถ้าไปหาข้อมูลจริงๆอ่ะที่ตามบางค่ายเขานั่นมาหนังสือเนี่ยมันเก๊ทั้งเล่มหนังสือที่เขาศึกษากันมาเนี่ยที่ของปีสิบเจ็ดเนี่ย มันเก๊ทั้งเล่ม นะมีบางจุดเอาพระของปีสิบห้าไปใส่ด้วยสลับหน้าอะไรกันเนี่ยแต่ผมเชื่อทางข้อมูลของเขามีหลักฐานมันแน่นอนกว่า แต่หลักฐานที่ผมจะบอกเรื่องที่สำคัญเลยนั้นก็คือ นะพระปีสิบห้าเนี่ยใช้แล้วมีพุทธคุณ แต่ละคนเข้าไปนี่โอ้โหประสบการณ์เขาเจอกันมากมายหลายกอง นะแต่เขาไม่พูดไม่ไม่ทำคลิปออกมาโชว์เพราะว่าเขาทำมาหากินเขาคนละอาชีพไงเขาทำไม่เป็นเขาเลยไม่ทำออกมา คุณเคยเห็นนะพระปีสิบเจ็ดมีประสบการณ์เขามีเอามาหลักฐานมาให้ฉันดูแล้วมีแต่เรื่องเล่าถูกไหม มีแต่เรื่องเล่าแล้วกันเลยไม่มีหลักฐานอะไรมันชัดเจนเลยไม่มีหลักฐานแบบนี้เลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยของแท้เนี่ยของแท้เนี่ยพระแท้ของแท้ ใช่ไหม เนี่ยเออ แล้วเขาจะมาด่าโอ้โหพอด่านั่นไม่ได้ละ เริ่มพระเถียงข้อมูลเรื่องเถียงผมไม่ได้ละมาว่าเจาะจงผมเลยว่า ผมล้าน <laughs> เอาเอาผมก็ยอมรับผมผมล้านจริง แต่หัวผมว่าล้านมาตั้งแต่เด็กๆแล้วผมเป็นอย่างเงี้ยมาตั้งแต่โอ้ยตั้งแต่เด็ก สิบขวบห้าขวบสิบขวบเป็นอย่างงี้มาตลอดจนโตตอนนี้ผมอายุสี่สิบสองแล้ว นะแต่ผมว่าก็เลยไปแอบส่องไอ้คนที่มันด่าผมเนี่ยคนที่มันด่าผมในเฟซมัน ผมก็บอกเลยว่า อายุประมาณสักสามสิบนะแต่ผมบอกแล้วว่า หัวมันไม่ได้ต่างอะไรกับผมเลยนะมันก็เถิกเหมือนกันเนี่ย หัวมันเถิกออกข้างเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆดูเห็นไหมอ่ะผมให้ดูนะ เถิกออกข้างเนี่ย เออหัวมันก็อย่างเงี้ยแล้วเสือกมาด่าคนอื่นอีก บอกว่าผมไม่ดูแลดูไม่ดูแลตัวเอง ปล่อยตัวงอมเงิมอะไรประมาณนี้ อ่ะผมให้ดูนี่อีกรูป นี่เป็นรูปผมเมื่อประมาณห้าปีที่แล้วครับผมนะห้าปีที่แล้ว นี่เป็นรูปผมตอนห้าปีที่แล้วนะ เป็นไงนะ ซิกแพคมาเต็มเลยใช่ไหม นะเล่นกล้ามผมเล่นกล้ามมาสิบกว่าปีนะ นะผม ยกอะไรแข็งแรงผมเล่นทุกอย่างมีซิกพงซิกแพคกล้ามผมเป็นมัดๆนะครับผมนะ นะครับ ตอนนี้ก็ยังได้อยู่นะเนี่ยเห็นไหม นะ ถึงจะหายไปเยอะแต่ก็ยังได้อยู่นะครับเห็นไหม เห็นไหม ยังได้อยู่นะ <laughs> เอาดู ฮะ เห็นไหมใครแน่ไม่ดูแลสุขภาพ แต่ผมว่า คือ มีเมียแล้วนะตอนนั้นผมยังไม่มีเมียตอนนี้ผมมีเมียแล้วเมียผมบอกไม่อยากให้ผมมีซิกแพค นะเขาพยายามทำของอร่อยๆผมกินตลอด เขากลัวจะมีคนมาจีบมาอะไรพวกนี้เขากลัวจะนั่นแล้วผมว่าเอ้า ครับไม่อยากให้มีก็ไม่มีนะผมก็กินไปเรื่อยแต่ผมก็ออกกำลังกายอยู่เรื่อยๆครับผมนะปั่นจักรยานวิดพื้นอะไร ปั่นอะไรอยู่เรื่อยๆก็ รักษาหุ่นแต่ก็ตรงนี้มันก็กินเยอะไปหน่อยไหมเพราะว่าออกเวลาเวลาออกกำลังกายมันน้อยก็เลยท้วมขึ้นมานิดนึง พูดง่ายๆคืออ้วนอะไร นะแต่กล้ามก็ยังอยู่นะซิกแพคก็ยังอยู่ยังเบ่งยังได้อยู่ยังเห็นอยู่ แต่ผมไปแอบส่องไอ้คนที่เนี่ยดูผมเลยดูผมดิอ่ะผมให้ดู เออมึงจะว่าคนอื่นไม่ดูตัวเองไงนะ หุ่นเป็นตะเกียบ <laughs> ผมบอกเลยวิดพื้นยี่สิบจะรอดหรือเปล่า นะครับวิดพื้นยี่สิบจะรอดหรือเปล่า นะครับ มันเป็นอะไรที่แบบเออบางทีจะดูถูกคนอื่นอ่ะมันไม่ดูตัวเองเลยเนาะ มันต้องดูตัวเองก่อนสินะถึงจะค่อยไปดูถูกคนอื่นถูกไหม ผมว่าเออเอาคนมัน <laughs> เออคนจะได้รู้สันดาน <laughs> นะครับแล้วคอมเมนต์ที่เขาคอมเมนต์เข้ามานะผมจะไม่ลบนะ นะผมขึ้นให้เพื่อนดูนะถ้าจะไม่ผมจะไม่ลบ เพื่อนท่านไหนที่อยากจะอ่านเต็มๆก็ไปอ่านได้เลยครับในเฟซในในช่องในคลิปต่างๆที่ผมได้ลงไว้ที่เขาไปแอบ เนี่ยเป็นปรสิตหยอดไว้เนี่ย พวกเอ่อนะคนเขาจะได้รู้สันดานพวกนี้ว่านะมันถอยหลังไม่ได้แล้วลงทุนไปเยอะถอยหลังกลับไม่ได้ <laughs> แต่คนนี้มันซื่อไปหน่อยครับผมนะ คือดันเอาชื่อจริงเอาเฟซจริงอะไรมาด้วยความซื่อตรง <laughs> แต่คนที่ว่ามาคอมเมนต์แล้วเอาอวตารอะไรมาก็ไม่รู้ครับผมนะ เอาอวตารอะไรมาไม่กล้าลงรูปลงอะไรเงี้ยลงร้านผมว่ามัน มันไม่มีสปิริตเลยนะ โจมตีอย่างเดียวนะ อาจจะด้อยค่าคนอื่นเพื่อให้เองดูสูงขึ้นนะคนป่วยพวกนี้ผมว่า ไม่ต้องไปไม่อยากให้ค่ามากแล้วนะปล่อยเขาไป นะ ยิ่งมาคอมเมนต์ยิ่งเยอะยิ่งดีครับผมนะด่าๆแล้วมา ผมบอกเลยยิ่งท่านด่านะ คนอื่นเขาจะยิ่งยิ่งรู้ว่าท่านโง่โง่โง่ นะครับ เพราะว่าไอ้การไปว่าคนอื่นอะไรพวกนี้ในสังคมประเทศไทยอ่ะ คนอื่นเขาเขาไม่ได้ไป พอไปว่าท่านปุ๊บเนี้ยเขาไม่ได้ไปนั่นว่าว่านี่โง่จริงนะแต่เขาว่าท่านอะไรคนที่เขาไปด่าโง่คนที่ทำเงี้ยโง่ คือคนดีๆคนที่เขามีสติดีๆเขาไม่ไปโจมตีไม่มีอะไรกันหรอกครับผมผมเข้าใจได้ว่าคนนี้พวกนี้เขาป่วยนะ เขาต้องการทำได้ค่าเพื่อที่เองดูสูงนะ ทำให้เองดูดีอะไรประมาณนี้หรือเปล่า นะครับ แต่ที่ว่านะผมก็ไม่อยากไปวุ่นวายไม่อยากให้ค่าพวกนี้คนพวกนี้มากมายนะผมปล่อยเขาไว้นะเขาอยากทำอะไรก็ทำไปครับผม ยิ่งมาคอมเมนต์เยอะๆผมว่าดีนะมาคอมเมนต์ด่าเงี้ย คนเขาจะได้รู้ไงว่าสันดานพวกท่านเป็นไงเนาะผมก็จะไม่ลบด้วยนะไม่บล็อกไม่ลบปล่อยให้เขาอ่านกัน นะ เพราะผมเชื่อว่าคนที่ดูช่องผมอยู่หรือว่าดู ใคร ไปดูเป็น เอฟ ซี ลุงอะไรเงี้ยผมเชื่อว่าทุกคนน่ะเขาวิเคราะห์กันเป็นนะผมว่า จะเชื่อใคร นะเขาวิเคราะห์เป็นว่า ใครน่าเชื่อถือกว่ากันนะครับ ข้อมูลใครเจ๋งกว่า ใช้แล้วมีประสบการณ์ดีกว่านะไม่ใช่ เช่าไปราคาเป็นล้านแต่ใช้แล้วไม่มีประสบการณ์อะไรเลยนะคืนก็คืนไม่ได้อีกใช่ไหม นะครับเพราะฉะนั้นนะผมนะคือ อันที่จริงอ่ะคือถ้าทางใครทางมันแต่แรกนะมันก็มีปัญหาหรอกครับผมก็ไม่ยุ่งหรอกแต่ที่มันมีประเด็นเงี้ยมาเงี้ยมันก็ต้องจัดสักหน่อย <laughs> แต่ผมว่ายอมรับนะถ้าเกิด อย่างเช่นในในคอมเมนต์นี่นะ เขาท้ามาว่าเขาจะเอานักคงนักข่าวมาประชันกันเลยไหมเอานักคงนักข่าวอะไรมาผมยินดีรับนะผม มาประชันกันเลยว่ามีหลักฐานข้อมูลนะ ประสบการณ์อะไรก็เอามาจัดกันมาเลยผมยินดีรับ ท้ามาเลยผมยินดีรับแต่ค่าใช้จ่ายทุกอย่างท่านเป็นคนออกนะ ครับ หรือถ้าจะให้ดีกว่านั้นนะเอามาลองกันสักคนละหนึ่งนัดไหมล่ะ ครับลองเลยนะพระแท้ไม่แท้ ยิงเลยมามาลองยิงเลย อันนี้ผมคิดว่าไม่น่าจะได้แล้วนะเป็นการพูดแบบของขำแต่ผมคิดว่าถ้ามีผมก็ยอมรับนะ นะเราจะไม่เอาพระวางแล้วยิงนะ แต่เราจะคล้องแล้วก็ยิง คล้องแล้วยิงเลย นะแต่ใส่เสื้อเกราะ <laughs> ไม่ตาย นะไม่ตายหรอกครับผมนะ ไม่ตายหรอกอย่างมากก็แค่เจ็บช้ำหรือไม่ก็ทะลุฝังในนิดหน่อยก็อาจจะเจ็บบาดเจ็บ นิดหน่อย แต่ผมก็เชื่อว่าถ้าเกิดได้ลองแบบนี้จริงๆนะ พระหลวงพ่อทิมท่านไม่ช่วยหรอกนะเพราะว่ามันมันเกินกว่าเหตุไปนะเขาไม่เชื่อหรอก หลวงพ่อทิมท่านไม่ช่วย เพราะหลวงพ่อทิมท่านเด่นทางด้านเมตตามหานิยมน่าค้าขายซะมากกว่าเรื่องแคล้วคลาดคงกระพันเนี่ยท่านจะช่วยเฉพาะตอนที่เราจวนจริงๆครับท่านจะช่วยเฉพาะตอนที่เราจวนจวนแบบ จะไปจริงๆก็ถึงจะช่วยอะไรประมาณนี้นะแต่ก็อาจนะไม่แน่นะอาจจะแบบ นะถ้าคนที่แบบบาปหนาๆหลอกคนอื่นมาเยอะอะไรเงี้ยหลอกขายพระ ราคาแพงๆคนอื่นมาเยอะเนี่ยกระสุนอาจจะทะลุเกราะก็ได้นะใครจะรู้ถูกไหม แต่นะก็กติกาก็ง่ายมากเลยนะถ้าเกิดจะมีจริงๆนะกติกาก็คือใส่เสื้อเกราะนะ แต่อัตราแลกเปลี่ยนนะคือพระแลกเปลี่ยนกันเนี่ย ท่านบอกผมหลักร้อยของท่านหลักล้านใช่ไหม นะเพราะฉะนั้นก็หนึ่งต่อล้านใช่ไหมอัตราแลกเปลี่ยนหนึ่งต่อล้าน กล้าไหมล่ะ นะท่านกล้าไหมล่ะท่านกล้าผมก็กล้านะ นะ นะยิงเสร็จแล้วพระแลกเปลี่ยนกันเลยนะราคาหนึ่งต่อล้านเนี่ยอ่ะแลกกันเลย <laughs> กล้าไหมล่ะกล้าไหมล่ะเออ ท่านกล้าผมก็กล้านะผมนะ ผมอาจจะใจถึงนะกล้าผมอยากรู้ด้วยอยากลองนะผมเป็นคนชอบลองของไง แต่ว่านะมันไม่มีหรอก นะผมก็พูดไปขำๆนะมันไม่มีหรอกไม่มีใครกล้าหรอกครับผมใครจะไปเสี่ยงนะครับ โดยเฉพาะพวกเซียนพวกเนี้ยเขารู้อยู่ว่าพระไม่แท้ <laughs> ไปเสี่ยงก็โดน ตาย <laughs> สวย <laughs> ครับเนี่ยคืออย่างเงี้ยคือจบเลยนะ ไม่ต้องมานั่งเถียงกันเลยเนี่ย วัดกันเลยคนละหนึ่งนัด นะจบเลยจบข่าว โอเคครับผมนะ เพื่อนๆได้เห็นคอมเมนต์ที่ผมขึ้นให้เพื่อนๆได้ชมนะเพื่อนๆมีความคิดเห็นไงบ้างครับนะ นะเพื่อนๆท่านไหนมีความคิดเห็นยังไงก็ลองเอ่อนะลองคอมเมนต์กันเข้ามาติชมก็ได้ไม่เป็นไร แต่ถ้าพวกสายสิบเจ็ดนะถ้าท่านจะไปตามทัวร์มาอะไรเงี้ยผมก็รับนะรับทัวร์ <laughs> มาเลยมาทัวร์แล้วครับผมมาด่ามาเลยมานะผมยิ่งชอบนะยิ่งเยอะยิ่งอะไรยิ่งด่าหยาบๆอะไรยิ่งดีครับผม นะเขาจะได้รู้ว่าสันดานพวกท่านเป็นยังไงนะ นะพวกท่านจะถูกด้อยค่าโดยอัตโนมัติ ค่าของท่านจะเสื่อมลงอัตโนมัติเลยครับผมนะผมบอกให้อันนี้อย่าหาว่าสอนนะนะยิ่งท่านทำสันดานแบบนี้นะมาด่ามาว่าคนอื่นเขาอะไรเงี้ย สตาร์พวกท่านจะเสื่อมลงทันตาเห็นเลยครับผมนะ เพราะคนส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนมีอายุเขาวิเคราะห์กันได้เขาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่กันแล้วนะที่เขามาหาเนี่ยเขาอยากจะสะสมไว้ไว้ดูไว้อะไรเงี้ยแต่พวกท่านมาเงี้ยอายุยังไม่ถึงไม่ทันด้วยเงี้ย บอกว่าศึกษามาศึกษาจากไหนล่ะ ผมถามหน่อยพวกท่านที่บอกเนี่ยอายุกันสามสิบกว่าๆเล่น เล่นพระบอกว่าเอ้ยเล่นสายห้างสายห้างเนี่ยศึกษามาท่านศึกษามาจากไหน ท่านศึกษามาจริงหรือเปล่า ทำไมหลักฐานมันคนละทางกันเลยวะ นะครับนะพระสายของท่านมาหลักฐานมันคนละอย่างกันเลยอะนะไอ้แค่หลักฐานเนี่ยไอ้ที่ว่าในหนังสือที่บอกว่าเนี่ยกาวลาเทคเนี่ยแค่นี้มันก็ ปูดขึ้นมาแดงไม่รู้จะแดงไงแล้วใช่ไหมท่านข้ามเวลาไปเอากาวลาเทคมาได้หรือเปล่าล่ะใช่ไหม กาวลาเทคมาสร้างปีสองสี่สองห้า ถูกไหมล่ะมันจะไปโผล่สิบเจ็ดสิบแปดได้ไง นะอันนี้ก็เนี่ยเป็นหลักฐานที่ผมทำไว้ในคลิปเก่า โอเคผมไม่อยากจะรื้อฟื้นละก็นะแต่ว่าจะมาอย่างที่บอกไปตอนต้นนะ เพื่อนท่านไหนที่ยังไม่ได้กด subscribe กดไว้เลยครับผมเดี๋ยวผมจะทำข้อมูลทุกอย่าง แบบชัดๆนะเอาให้แบบ นะแต่เนี้ยคือเอาให้ฝ่ายที่ว่าเนี่ยช่องมาด่ามาคอมเมนต์ว่าผมเนี่ย นะเอาให้มันเป๋ไปเลยให้ขาเป๋เอียงเดินกันไม่เป็นเลย นะเอามานะถ้ามีหลักฐานอะไรก็เอามาวัดกันเลยนะผมก็มั่นใจว่าถ้าผมทำแบบเนี้ยกลุ่ม ที่ผมเนี่ยไปข้อมูลจากของลุงสมศักดิ์เนี่ยนะ หรือว่ากลุ่มของเรื่องบางค่ายเนี่ยผมเชื่อว่าเขายินดี ยินดีพร้อมที่จะเอาข้อมูลของเขาเนี่ยมาช่วยนะมาช่วยประชันเงาของท่านเนี่ยที่ท่านมั่นใจกันนักหนาเนี่ย นะ ผมว่า นะน่าจะช่วยแน่นอน ครับผม คลิปนี้ก็ยาวแล้วผม ฝากด้วยครับผมสวัสดีครับ